หยังมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆเราครับ
เรื่องนี้ผม
เชิญเลยครับ
มื้อนี้ผมเอาเรื่องเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
อีหลีแล้วผมก็บอกตรงๆเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเคยเล่ามาแล้วครับอ้ายกี้ แต่ว่าผมนำมา เล่าใหม่แล้วก็เรียบเรียงใหม่เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่า เรื่องเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของบ้านเราครับอ้าย
โอ้โฮครับ นี่แหละคอนเซปต์เราเลย
ครับแล้ว เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของสามสหายครับสามสหายสามคน ก็สิมีตัว
ครับ
ผมขอเอาเป็นชื่อผู้แรกนี่ผมขอเอาเป็นชื่อไอ้เดชครับ
ครับ
ชื่อเดช ส่วนคนที่สองอะครับผมขอให้เป็นชื่อนายครับ
ครับ
แล้วก็คนที่สามเนี่ยชื่อบอย
ครับ
ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยครับเป็นหมู่กันมาตั้งแต่น้อยเลย เป็นหมู่กันมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วทั้งสามคนเนี่ยครับสนิทกันแรง
ครับ
แต่สิ่งที่ทั้งสามคนเนี่ยครับคือกันก็คือว่าเขาเนี่ยทั้งตัวของพี่เดชตัวของพี่บอยแล้วก็ตัวของไอ้ทั้งสามคนเนี่ยครับเขานั่น
ครับ
คือเป็นคนที่จบแค่ป.6 ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยครับพอทั้งสามคนเนี่ยทั้งพี่เดชพี่บอยพี่นายเนี่ย คือจบแค่ป.6 เขาก็จะมีกิจกรรมโดยที่ว่ามันบ่ได้เรียนต่อก็ต้องไปหารับจ้างครับขุดมันตัดอ้อยแบบเนี้ยครับอ้าย
อืมครับ
ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับอยู่ตลอดตลอดแล้วมันมีอยู่มื้อหนึ่ง
ครับ
ทั้งสามคนเนี่ยก็เลยชวนกันว่า อยากกินหนูนาครับ
ครับ
อยากกินหนูนาพากันสิพากันไปไต่หนูไปยิงหนู ก็เลยคุยกันก็นัดกันครับก็ไปเบิ่งหม้องว่ามีหม้องใดที่เราพอสิเอาข้าวเปลือกเราอะครับไปวางไว้เป็นกองเป็นกอง แล้วก็สิเอา
อืม
กับดักไปวางแล้วก็หาปืนแจ๊บบ้านเราอะครับอาจารย์ หาปืนแจ๊บบ้านเรานี่ล่ะ เพื่อจะไปยิงหนูครับ
ครับ
พอได้พื้นที่แล้วก็เลยพอได้พื้นที่แล้วบัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะนัดกันแล้วก็ไปกันครับแล้วสิ่งหนึ่งที่คนอีสานเราขาดบ่ได้เหล้าขาวอ้าย เครื่องดื่มเรา
โอ้
เขาก็พกติดตัวไปนำ
แม่นๆครับ
พอเขาพกติดตัวไปนำครับบัดนี้ก็พอฮอดยามมื้อแลงก็นัดกัน นัดกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยไปครับไปแล้วเนี่ยก็ไปดักหนูมื้อนั้นมันแปลก พากันยิงหนูอ้ายได้หนูประมาณ 6-7ตัว
ครับ
ได้หลายแรง
อืม
บัดนี้ก็เลยแบบว่าพอใจแล้วเพราะว่ามันก็ได้หลายพอสมควรเอาเป็นว่า เรากลับดีกว่ากลับหม้องพักก่อนดีกว่า
ครับ
ซึ่งในที่พักของเขาอะครับเขาก็มีเต็นท์หลังหนึ่งครับที่กางเอาไว้ แล้วก็ก่อกองไฟขึ้นครับบัดนี้ ก่อกองไฟขึ้นได้แล้วก็เลยเหมือนกับคุยกันว่าอ่ะเดี๋ยวเอาหนูมาแบ่งจักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเอามาย่างกินกัน ทีนี้ครับเขาก็ย่างกินกันไปแล้วก็เทเครื่องดื่มเนี่ยครับ
ครับ
วนกันกินนำกันทั้งสามคนเขา เริ่มมีอาการเมา ก็เลยเข้าไปนอนในเต็นท์ครับ พอเข้าไปนอนในเต็นท์แล้วเนี่ย ทุกคนก็หลับครับจนมาฮอดตอนเช้าเลย พอถึงตอนเช้าเนี่ยทั้งตัวของไอ้บอย แล้วก็ตัวของไอ้นายเนี่ยครับ ลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นมาแล้วแต่ผันหมู่ผู้หนึ่งครับอ้ายยังนอนคุดคู้อยู่ในเต็นท์อยู่เลย ทีเนี้ยครับไอ้บอยก็เลยบอกว่านาย
อืม
มึงลองไปเบิ่งมันดู มันคือบ่ลุกจากเต็นท์มันสายแล้วเดะคือบ่ลุก ตัวของไอ้นายครับก็เลยเข้าไปในเต็นท์แล้วก็ไปเขย่า
ครับ
กลายเป็นว่าหมู่ผู้นั้นอ้ายนอนตุยแล้วในเต็นท์ ตัวแข็งไป แล้วทีเนี้ยครับเขาก็เลยทีนี้ทั้งสองคนก็ตกใจ ตกใจว่าเอ้าอยู่บ่อยู่หมู่เจ้าของเนี่ยคนเนี่ยหมู่ที่สนิทกันเนี่ยเป็นหยังคือนอนตุย ก็ตกใจครับเฮ็ดหยังบ่ถูก
ครับ
พอเฮ็ดหยังบ่ถูกอะครับก็เลยเหมือนกับว่าฟ้าวมาบอกคนในบ้าน ก็มาบอกคนในบ้านเจ้าหน้าที่ก็มากันเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
พอมากันเต็มไปหมดเนี่ยเขาก็เลยตรวจสอบแล้วก็พาศพเนี่ยครับไปที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลหมอชันสูตรว่า คนที่เสียชีวิตนะครับเกิดอาการช็อกเพราะว่าดื่มเครื่องดื่มเข้าไปแล้วอากาศมันหนาวเฮ็ดให้หัวใจล้มเหลวครับอ้ายกี้
อ๋อ อ๋อ
แม่นครับ
ครับครับแม่นๆๆๆๆด้วยที่บ้านเรามั่นดื่มมันหลายน่ะเนาะครับ
ที่เนี ย แม่นครับ ทีนี้ตัวของไอ้นายแล้วก็ไอ้บอยเนี่ยเสียใจเสียใจที่ว่าหมู่สนิทเจ้าของเนี่ยเสีย โอ้ตอนนั้นทำใจบ่ได้ครับเทิงเว้าถึงว่าเป็นหยังมันคือไปเร็วแท้มันคือจากเร็วแท้ก็เสียใจครับทางครอบครัวที่เสียลูกชายไปเนี่ยก็เสียใจคือกัน
อืม
แต่ศพของหมู่ทั้งสองคนเนี่ยครับก็ต้องทำการฌาปนกิจกันตามประเพณี หลังจากนั้นนะครับ งานของหมู่ของอ้ายทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ผ่านไป พอผ่านไปแล้วเนี่ยครับกลายเป็นว่า ทั้งสองคนเนี่ยครับก็ยังเว้าถึงหมู่ที่เสียชีวิตไปแล้วครับพี่กี้เว้าอยู่ตลอดเลย เว้าถึงบ่ว่าสิไปไสมาไส ด้วยความที่คิดถึงอะนะครับ เขาก็สิเว้าอยู่ตลอดตลอด
อืมครับ
มื้อหนึ่งครับมื้อนั้นเนี่ยมี ตัวของลุงผู้หนึ่ง ลุงผู้นี้เพิ่นก็
ครับ
เหมือนกับว่าลูกชายเพิ่นกลับมาจากกรุงเทพครับ
ครับ
ลูกชายเพิ่นก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพอดีว่าลูกเนี่ยอยากกินหนูนา ไปหาหนูนามาให้แหน่ได้บ่เดี๋ยวลุงนี่จะจ้าง
อืม
ทั้งสองคนก็ดีใจครับก็เอาไปก็ไป ทั้งสองคนก็เลยไป พอไปอะครับก็ไปเจอหม้องหนึ่งที่ว่าเห็นเป็นทางหนูเที่ยวอะครับ เป็นทางหนูมันย่างนี่ล่ะ
ครับ
เขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าก็ทั้งสองคนเนี่ยทั้งตัวของไอ้นายไอ้บอยเนี่ยก็เลยว่าเออโอเคเดี๋ยวเราเอาหม้องนี้ละดักหม้องนี้เลย
ครับ
ก็เตรียมข้าวของกันไปเทิงเอาเต็นท์นะครับไปกางไปวาง บัดทีนี้พอตอนตกมาตอนกลางคืนครับทั้งสองคนก็นั่งดักรอหนูมากินเหยื่อครับมากินกองข้าวนี่แหละ แต่กลับกลายเป็นว่าคืนนั้นครับ
อืม
มันบ่มีหนูมาเข้าเลย นั่งอยู่ค่อนคืนครับได้หนูมาโตสองโต ทั้งสองคนก็เริ่มแล้วครับเริ่มคิดว่าโอ้เป็นหยังมื้อนี้คือทรงบ่หมานแท้ เมื่อยครับเทิงหนาว ก็เลยกลับมานั่งอยู่ที่แคมป์เจ้าของที่กางเต็นท์เอาไว้ แล้วก็ได้ก่อกองไฟขึ้นมาครับพอก่อกองไฟขึ้นมาเนี่ยทั้งสองคนก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ เครื่องดื่มนี่แหละครับอ้ายกี้
อืมๆๆครับๆขาดบ่ได้แม่นๆขาดบ่ได้
ที่ขาดบ่ได้ เขาก็เทครับ พอเทแล้วเขาก็ยื่นให้กินนะครับยื่นสลับกันกินอยู่สองคนเขาก็เลยเว้าถึงหมู่ผู้นี้ครับ บอกว่ามึงว่าบ่ถ้าเกิดมันบ่ได้ตุยไปเนี่ย มันคือสิมานั่งข้างๆเราเนาะ
อืม
มันคือสิมานั่งอยู่กับเราเนาะ เหมือนกับพูดถึงหมู่คนที่ว่ารักแรงนี่ครับที่เสียไปเนี่ย ก็พูดอยู่ตลอดตลอดคราวนี้ครับก็นั่งกินจนเริ่มที่จะกึ่มๆแล้ว ตัวของไอ้บอยครับได้ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ถามว่านายเอาจั่งใดเนี่ยมึงสิไปเหมือนกับว่าไปเอาหนูต่อบ่ ไปดักหนูต่อบ่ ไอ้นายก็บอกว่ามึงไปก่อนเลยก็ได้กูขอนั่งอยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งกูคิดฮอดมัน ไอ้นายก็เออเดี๋ยวมึงตามกูมาเด้อไอ้นายก็เลยเหมือนกับย่างไปครับย่างไปแล้วก็ไปตรงนั้นแหละ ตรงที่ดักหนูเอาไว้
ครับ
สักพักหนึ่งครับมันได้ยินเสียงปั้งขึ้นมาคือเสียงกันนั่นแหละดังขึ้นมา
อืม อื มครับ
ตัวของไอ้นายครับก็เงยหน้าขึ้นไปแล้วคิดว่าโอ้สงสัยหมู่เนี่ยสิได้หนูแล้ว
ครับ
สักพักหนึ่งครับตัวของไอ้บอยย่างกลับมา ย่างกลับมาโดยที่มืออะครับถือไฟฉาย แต่ว่ากันที่เอาไปนำอะครับบ่ได้เอามานำย่างมาถือแต่ไฟฉายมาอย่างเดียว
อ้าว
ไอ้นายก็เลยถามไอ้บอยว่าเอ้าคือได้ยินเสียง กันดังขึ้นบักแรงเลย แล้วอยู่ไส กันอยู่ไสหนูอยู่ไส มึงบ่ได้เอามานำบ่ ตัวของไอ้บอยก็บอกว่าเฮ้อ มันก็วางอยู่หม้องพู้นล่ะกูบ่ได้เอามานำแล้วก็ย่างเข้าไปในเต็นท์เลยอ้ายกี้
ครับ
โดยที่บ่ได้เว้าหยังต่อจากนั้นครับ ไอ้นายเลาก็งงๆว่าเอ้า จู่ๆไอ้บอยคือเป็นอาการแปลกๆกันก็บ่เอามานำบอกว่าหนูอะได้นอนอยู่หั้นก็คือบ่เอามานำ
อืม
แกก็เลยส่องไฟฉายครับแล้วก็ย่างไป ย่างไปจนถึงจุดๆนี้แหละครับก็เห็นว่าหนูอะครับนอนตุยอยู่หม้องกองข้าวอีหลี
หือ
แล้วก็มีตัวของกันเองนี่แหละครับวางอยู่ข้างๆแกก็งงว่าเอ้า มันก็ได้อยู่เดะล่ะหนูมันคือเป็นหยังคือบ่หยิบมานำแกก็เลยไปจับหนูครับจับหนูมาแล้วก็จับกันขึ้นมานำ
เออ
จังหวะนั้นน่ะครับไฟที่ เขาเอิ้นว่าไอ้โคมไอ้หม้อแบตเราเนาะอ้ายที่ใส่หัวนั่น
อาครับ อาครับไฟฉาย
แล้วครับแล้วก็ส่องไปเหมือนกับหันหน้าไปกองข้าวกองหนึ่ง ไปเห็นหนูตัวหนึ่งกำลังกินข้าวอยู่ตัวใหญ่ตัวนี้ แกเห็นอย่างนั้นนะครับแกก็เลยวางหนูไว้ก่อนแล้วก็หยิบกันขึ้นมา แกคิดว่าเดี๋ยวสิ ยิงออกไปนี่ละ เพื่อว่าอยากได้หนูตัวนี้แต่กลับกลายเป็นว่าลืมไปว่ามันเป็นปืนแก๊ปบ้านเราอ้าย
อื
มันต้องยัดทีละลูกครับ
ม แม่นถูกๆ
หมู่นั่นยิงไปแล้ว คราวนี้แกก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ก็เลยหาไม้ครับแล้วส่องไฟอยู่แต่มันแปลกคือว่าหนูตัวเนี้ยครับมันบ่ได้ย้านแสงไฟเลย มันก็กินกองข้าวเปลือกอะครับกินอยู่จั่งซั้นแหละ ทีนี้ครับแกก็เลยค่อยๆย่องไป แล้วกะว่าจะเอาไม้อะครับฟาดเลย จังหวะนั้นนะครับได้ยินเสียง
อืม
คล้ายๆเหมือนกับฝีเท้าคนครับย่างตามหลังมาได้ยินเสียงตึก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 ตามหลังมา พอได้ยินเสียงแบบนั้นนะครับแกเลยคิดว่าอ๋อสงสัยไอ้บอยนำมาแล้ว ไอ้นายก็เลยบอกว่าบอยบอยมึงเอากันของกูที่ว่าวางอยู่แคมป์มานำบ่ มาส่งมาให้กูแหน่โดยที่สายตาของไอ้นายครับยังตรงไปทางหน้าจ้องหนูตัวนั้นอยู่ แล้วแกเอามือครับมาข้างหลังแล้วก็เหมือนกับบอกให้หมู่น่ะส่งกันมาให้แก แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ร่างร่างนั้นนะครับมาหยุดอยู่ทางหลังของไอ้บอย อยู่ของไอ้นายครับโดยที่ไอ้นายบ่ได้หันไปเบิ่งเพราะว่าคิดว่าเป็นหมู่ของแกนั่นแหละ
อืม
มันเหมือนกับว่าเอาอิหยังสักอย่างหนึ่งครับมาให้ไอ้นายกำเอาไว้เพราะตอนที่แกกำอะครับกลับกลายเป็นว่า มันเป็นเหลวๆนิ่มๆไอ้กี้
อืม
แกก็เลยสงสัยว่าเอ้า ลักษณะของกันเนี่ยมันบ่แม่นจั่งซี้นะแกก็เลยหันกลับมาครับแล้วก็เบิ่งสิ่งที่เห็นนะครับ มันคือหนู มัน
อ้าว
พอแกเห็นว่าเป็นหัวของหนูนะครับแกก็เลยทิ้งเลือดมันก็ติดมือแกเนาะน้ำแดงก็ติดมือแกแกก็หันกลับไปแล้วแกก็ถามว่าอิหยังของมึงนี่บักบอยมึงเล่นอิหยังเนี่ย จู่ๆเอาหัวของหนูมา พอแกหันไป ทางของไอ้บอยอีหลีที่ยืนอยู่ข้างหลังแกเลยเป็นร่างของไอ้บอย แกก็ถามว่าอิหยังของมึงเนี่ยมึงเล่นหยังเนี่ย มึงเอามาให้กูเฮ็ดหยังหัวหนูเนี่ย กูบอกให้เอากันมาให้กูกลับกลายเป็นว่าไอ้บอยครับมือข้างหนึ่งอะครับถือตู
อืม
ของหนูอยู่ แล้วปากอะครับกำลังหย่ำเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยแล้วก็น้ำแดงมันไหลออกจากปาก
อาครับ โอ้โฮ
เรากำลังกัดกินหนูดิบๆเลยครับไอ้บอยใช่ครับ
ยำหนูอะนะ
พอแกเห็นจั่งซั้นนะครับแกก็หันกลับไปแล้วแกก็บอกว่ามึงเล่นหยังเนี่ย แล้วคราวเนี้ยครับไอ้บอยอะครับกลับเว้าขึ้นมาว่า ลองชิมเบิ่งบ่แซ่บเดะเนื้อดิบๆเนี่ย เว้าขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวของไอ้นายก็ตกใจแล้วก็เลยบอกว่ามึงเล่นหยังกูบ่ตลกนำเดะแกก็ร้องเสียงดังเลย
อืม
ด่าหมู่แก มึงเล่นหยังนี่บอยกูบ่ได้ตลกนำเดะมากันแค่สองคนมาเล่นจั่งซี้แล้วผู้ใดพามึงกินเนี่ยหนูดิบๆนี่มันบ่แม่นแกก็เว้าจั่งซั้นนะครับ กลับกลายเป็นว่าเอ้ามึงบ่ลองชิมบ่
อืม
มันแซ่บเดะ พอเว้าจั่งซั้นนะครับไอ้นายแกก็ตะโกนดังขึ้นมาว่าบ่กูบ่เอามึงสิไปไสก็ไปอย่าเฮ็ดให้กูย้าน กลับกลายเป็นว่ามีแสงไฟครับส่องมาจากแคมป์ แล้วก็ส่องมาทางแกแล้วก็ร้องขึ้นว่า อิหยังวะ มึงเอิ้นกูเฮ็ดหยัง คนที่ร้องเอิ้นอยู่แคมป์อะครับคือไอ้บอยยืนอยู่พู้น
อ้าว เออ
ไอ้บอยยืนอยู่แคมป์ครับ ทีนี้ครับตัวของไอ้นายเนี่ยก็หันไฟไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนะ นั่นมึงบ่บอยไอ้บอยฮ้องมาแต่แคมป์อยู่เต็นท์ครับแล้วบอกว่าเออก็กูอยู่นี่ มึงเอิ้นหากูเฮ็ดหยัง แล้วไผล่ะยืนอยู่ต่อหน้าแกเนี่ย
แม่น
ตอนนั้นแกตกใจบักคักเลยครับแล้วแกก็หันมาครับพอแกหันมาแล้วแกถามว่าเดี๋ยวนะแล้วคนที่มันยืนอยู่ต่อหน้ากูเนี่ยไผวะ แกก็เว้าจั่งซี้นะครับสักพักหนึ่งอะครับร่างนั่นนะครับมันค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็ซีดลงซีดลง
อืม
เป็นหมู่แกที่ตุยไป
อ๋อ
แม่นครับเป็นหมู่แกที่ตุยไปแล้วก็บอกว่ามึงจำกูบ่ได้บ่มึงจำกูได้ไป
เออ
นี่เด้กูเอง แกเห็นจั่งซั้นนะครับแกแล่นวิ่งเลย แล้วแกก็บอกไอ้บอยว่าบอยไปไป ไปไปกูถูกผีหลอก
อืม
ไอ้บอยก็งงว่าอิหยังถูกผีหลอกแต่ว่าตอนนั้นก็ไปกับหมู่ครับแล้วก็สตาร์ทมอไซค์ขับกันออกไปไอ้บอยก็ถามว่าผีหลอกผีอิหยังหลอกมึงวะเอ้าก็ผีหมู่เราที่มันตายไปนั่นเด้ ตัวของไอ้บอยก็เลยว่าเอ้ามันตุยไปแล้วมันสิมาหลอกเราได้จั่งใดมันเป็นหมู่เรา ไอ้นายก็บอกว่าบ่รู้แต่กูเห็นมันชัดเลยมันนั่นแหละ สักพักหนึ่งไอ้กี้ครับมันได้ยินเสียงเหมือนกับคน กำลังแล่นตามรถมา พอได้ยินแบบนั้นนะครับทั้งสองคนก็เลยเหมือนกับส่องไฟแล้วก็หันหลังกลับไปเป็นหมู่แกที่ตุยไปครับกำลังแล่นตามรถมาแล้วใกล้สิฮอดรถแล้ว
อือฮึ
แล้วหมู่แกครับก็เว้าขึ้นมาว่ามึงสิไปไสมึงหนีกูเฮ็ดหยัง แล้วก็แล่นตามรถมาครับ
โอ้โฮ
พอเห็นจั่งซั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับว่าเสียสติแล้วก็บิดมอไซค์ตัวของไอ้บอยเป็นคนขับเนี่ยก็บิดมอไซค์จนเสียหลักครับล้มลงไปข้างคลอง
ครับ โอ้โฮ
ทั้งสองคนก็ภาพตัดไปเลย พอภาพตัดไปครับตื่นขึ้นมาอีกเทื่อนึงนี่รู้สึกว่าเจ้าของอยู่ที่โรงพยาบาล โดยที่มีพ่อกับแม่เนี่ยอยู่ทางข้าง พ่อกับแม่ก็ถามว่ามึงไป เอาหนูจั่งใดไปดักหนูจั่งใดคือได้ไปกินจนเมาแล้วก็ไปเสียหลักเกิดอุบัติเหตุแต่ทั้งสองคนนะครับเว้าตรงกันว่าเจอหมู่เจ้าของที่ตุยไป
ครับ
พ่อกับแม่ครับทั้งสองคนก็เลยเห็นว่าเออ มันเว้าตรงกันเว้ย มันเว้าตรงกันมันแปลกเดะเดี๋ยวถ้าเกิดมันดีขึ้นเนี่ยลองพามันไปหาหมอธรรมในหมู่บ้านเบิ่งให้เขาเจ้าเบิ่งให้
ครับ
เพื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยมันบ่ได้เว้าขี้ตั๋ว พอหลังจากตัวของไอ้นายแล้วก็ไอ้บอยนะครับ
อืมครับ
ตัวของไอ้นายแล้วก็ไอ้บอยเนี่ยเพิ่นก็เลย เหมือนกับว่าอาการดีขึ้นแล้วพ่อกับแม่ทั้งสองครอบครัวครับก็พาลูกทั้งสองคนไป หมอธรรมเพิ่นเบิ่งลายมือให้ครับเพิ่นก็เลยผูกแขนแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้แล้วก็อาบน้ำมนต์
อืม
แล้วหมอธรรมก็บอกว่า สูรู้บ่ คนมันตุยไปแล้วเนี่ยสูไปเอิ้นหามันเนี่ยมันก็มาหาสูตั่ว เพราะสูไปเอิ้นหามันอยู่ตลอด
เออ
ไปไสมาไสก็เอิ้นหาเขา ไปไสมาไสก็คิดฮอดเขา มันก็เลยเฮ็ดให้เขาเนี่ยคิดฮอดสู แล้วก็ยังคิดว่าสูเนี่ยอาลัยอาวรณ์เขา ดวงจิตของเขาเนี่ยมันผูกอยู่กับสูอยู่แล้ว เขาก็เลยตามมาหาสู แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สูบอกว่าเขาแล่นนำรถสูน่ะ ตัวเขาเองยังบ่รู้เลยว่าเขาตุยไปแล้ว เขาก็เลยงงว่า
เออ
สูทั้งสองคนน่ะแล่นหนีเขาเฮ็ดหยัง หมอธรรมก็เลยบอกจั่งซั้นครับ ทั้งสองคนก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเอิ้นหาหมู่เราที่ตุยไปแล้วเนี่ยอยู่ตลอดเลยญ้อนคิดฮอดมัน แต่บ่รู้เลยว่าการที่เอิ้นเขาตลอดเวลาเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าเฮ็ดให้เขาผูกจิตเนี่ยครับเพื่อจะมาหาเจ้าของ
อืม
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็บ่ได้เว้าถึงหมู่ที่ตุยไปแล้วก็ทำบุญให้ครับ
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์หลังจากนั้นนะครับตัวของไอ้บอยฝัน เพิ่นฝันว่าหมู่ของเพิ่นนะครับที่ตุยไปเนี่ยมาบอกว่า กูน่ะอยากอยู่นำสูโดนๆ กูอยากเล่นอยากเที่ยวนำสู
อ๋อ
กูบ่คิดเลยว่ากูน่ะสิไปเร็วปานนี้ มื้อนั้นกูขอโทษเด้อกูบ่ได้อยากให้สูย้านแต่แค่กูคิดว่าสูน่ะพากูมาดักหนู แล้วก็บอกว่าเออมื้อเนี่ยมันถึงเวลากูแล้วกูมาลาเด้อแล้วก็มาเข้าความฝันของไอ้บอยครับไอ้บอยก็เลยมาเว้าให้ไอ้นายฟัง โอ้ทั้งสองคนนะครับพอได้ยินจั่งซั้นน่ะกอดคอกันร้องไห้ เหลือโตนหมู่เจ้าของที่ตุยไป
อืม
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยเหมือนกับว่าทำบุญครับให้หมู่เจ้าของที่ตุยไปเนี่ยทำบุญเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เหตุการณ์นั้นนะครับก็บ่ได้มาเจอกับทั้งสองคนเลยทั้งสองคนก็บ่ได้เจอหมู่เจ้าของเลย เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ครับอ้ายกี้เรื่องอาจบ่ยาวปานใดครับ
ความรู้สึกของ ความรู้สึกของพี่เนาะ คำว่าเพื่อน เพื่อนนี่คำว่าเพื่อนนี่เด้อ สำหรับตัวพี่ว่าเพื่อนนี่มันหาบ่ยาก และมันก็หาบ่ง่ายแต่คำว่ากัลยาณมิตรนี่
ครับ ครับ
หายากเนาะเข้าใจครับเข้าใจคือเพื่อน เพื่อนยังไงก็เป็นเพื่อนวันยังค่ำ แม่นบ่น้องกิ๊บ
แม่นครับ
เรื่องนี้แทบสิบ่ ถ้าไผเคยไปเจอพี่ก็เคยเหมือนกันเดะพี่ก็เคยมีเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมนู่นนี่นั่นนำกันเหมือนกันแต่บางสิ่งบางครั้งบางอย่างนี่มันก็ อันใดเราก็ เอาง่ายๆเนาะ เราเคยอยู่เคยกินนำกัน อยู่ดีๆเนี่ย
ครับ
มื้อหนึ่งเนี่ยคล้ายๆคือจั่งเราตุ๋ยเราจากกันแบบบ่ได้สั่งลาบ่ได้นู่นนี่อันนี้เข้าใจเข้าใจแต่ละคน
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องกิ๊บ แล้วก็ โอ้ย ดีอยู่วันนี้บ่ได้นั่นปานใด <chuckles> <sighs> มันนี่มันก็มีหลายๆอย่างเนาะมันก็รวม หลายๆอย่าง
แม่นครับ
ครับพี่ก็เชิงแต่วันนี้เชิงแต่ตะกุตะกาแหน่มันก็สิมีความคิดซึ่งได้พอได้ยินเรื่องที่กิ๊บเล่าคำว่าเพื่อนนี่ พี่ก็เคยมีเพื่อนสนิทคือกัน แล้วเราจากกันนี่โดยที่บ่ได้ร่ำบ่ได้ลากันเหมือนกันครับคล้ายๆกันแล้วก็คิดถึงบรรยากาศบ้านท้องไร่ท้องนาเราคือกัน
ครับ อืม ครับ
ขอบคุณขอบคุณน้องกิ๊บอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็มื้อนี้ก็ก่อนอื่นเลยครับก็ขอโทษอ้ายกี้หลายๆมื้อนี้เพราะว่า ที่แรกอะครับกะว่า คือที่แรกอะครับตารางกะผม
โอ๊ยบ่ต้องขอโทษบ่ต้องขอโทษบ่ต้องขอโทษเลย ครับ
ที่แรกตารางกะผมอะครับผมจะได้เข้างานเที่ยงคืนอ้ายกี้
ๆมา อืมครับ
คือถ้าเกิดว่าผมเข้างานเที่ยงคืนน่ะครับผมก็สิเล่าแบบเล่าได้แบบสะดวกๆเลยครับ
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
แต่ทีเนี้ยกลับกลายเป็นว่าตารางกะผมเปลี่ยนครับตารางกะผมเปลี่ยนผมต้องเข้าสองทุ่มเวลามันเลยกระชั้นชิดนิดหนึ่งครับก็เลยต้องเอาเรื่องที่ว่ามันบ่ยาวปานใดแต่ว่ารอบหน้าครับรอบหน้าเดี๋ยวผมเอาเรื่องดีๆเลยครับมาเล่าให้ฟังรอบนี้ต้องขออภัยอีหลีครับเวลามันกระชั้นชิดหลายครับอ้าย
ครับ
ขอโทษหลายๆครับ
โอ้ยแค่ครับแค่กิ๊บให้เกียรติมาเล่าช่องน้อยๆช่องเล็กๆนี่ก็ พี่ก็ปลื้มปลื้มแล้ว กว่าจะโอ้โฮ
โอ้บ่เลยครับ บ่เลยครับก็
<chuckles>
ผมยังมองว่า
เรามันขอบ
จั่งใดก็ อ้ายกี้ก็อ้ายผู้หนึ่งครับผมบ่มองว่าเป็นช่องเล็กช่องหยังเลยครับ
ครับ
ยินดีเสมอครับอ้าย
อืม โอ้ยได้ยินคำนี้แล้วมันตื้นเนาะ มันตื้นตันใน ความเป็นเอาเราลูกอีสานเนาะ
ครับ
คำว่าอีสานนี่พี่ว่าแค่เอ่ยบ่กี่คำนี่เราก็รู้สึกความในใจว่าเออเราคนอีสานนู่นนี่นั่นบ่ว่าจำเป็นต้องคนอีสานเดะ คนภาค กลางคนประเทศไทยเนี่ย ความรู้สึกมันแตกต่างกันความคิดถึงความ
ครับ
ถึงอยู่จั่งนี้พี่ก็คิดถึงบ้านนะโดยที่ว่าพี่อยู่นอกเนาะ ต้องอดใจอีกนิดหนึ่งสิได้
ครับ
นั่นแหละ โอ้กิ๊บพี่ ยังไงพี่ก็ขอบพระคุณน้องกิ๊บอีกครั้งหนึ่งครับ จั่งใดก็แวะเวียนมา แวะมาดู๋ๆบ่อยๆแล้วกันเด้อ ครับ
ได้เสมอครับอ้าย
คือ ท้ายนี้ก็ อยากให้น้องกิ๊บได้ฝากนะครับ เพื่อนๆ จะไปติดตามน้องกิ๊บได้ทางใดครับผมได้ยินข่าวว่าไม่ใช่แค่ร้องบ่แม่นแค่เล่าเรื่องผีเก่งนะ เสียงดีนะ ร้องเพลงก็เพราะนะ
<chuckles>
เอออันนี้ชอบ
ครับขอบคุณครับ
สไตล์นี้เลย เชิญเลยครับ ติดตามน้องกิ๊บได้ทางไหนครับ
ครับก็ ถ้าเกิดว่าไผมักสไตล์การเล่าของผมอะนะครับก็สามารถติดตามผมได้ที่
ครับ
บ้านฟ้าเลยครับกิ๊บน้ำมันผี หลักๆผมก็สิอัปเดตเลยครับว่ามื้อนี้ผมไปเล่าอยู่ไสไปอยู่หม้องใดแหน่มีถ่ายรายการหรือว่าอิหยังแหน่ตรงใดผมก็อัปเดตอยู่ที่บ้านฟ้ากิ๊บน้ำมันผีเลยครับอ้าย
ครับ ครับกิ๊บขอนิดนึงนิดนึงนิดนึงมีเฮียเพิ่นขอสักท่อนนี้สักท่อนสักท่อน
ครับ
สักท่อนสักท่อน
สักท่อนเอาท่อนใดล่ะ
อืม
เอาเพลงใดล่ะ
ท่อนใดก็ได้ที่เพลงใดก็ได้ สวัสดีครับพี่แรกสวัสดีครับ
เอาเพลงนี้ก็ได้ครับเอาจักท่อนหนึ่ง
ครับ
ครับ ก็จะประมาณนี้ครับประมาณว่า อยู่กับอ้ายก่อนตอนนี้ใจยังอ่อนแอ ต้องอกหักตายแท้ๆหากวันนี้น้องลาไกลประมาณนี้ครับ
โอ้ขนลุก ขนลุกขนลุก โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับน้องกิ๊บ ยังไงก็รักษาสุขภาพนำเด้อ
ครับอ้ายยินดีเสมอครับ
ครับ ครับยังไงก็เดี๋ยวมาเจอมาปะ
ครับอ้าย
ขอบคุณจากใจจริงอีหลีครับน้อง
ได้เสมอครับ
โอเคครับบ่รบกวนครับบ่รบกวนแล้ว
ครับอ้าย ครับ
ครับ สวัสดีครับ